เฮ้ยสู ว่างบ่ ไปเล่นบ่เฮา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮาตัดเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยสิไป
แล้วเหรอไปหมอ
แล้วแล้วนี่หมอ
ไปเฮา
เอา
ว้า จอดเล่นอยู่นี่กันหน้าวะ เพื่อน หยัง เบิ่งหั้นดู ดู คือมีคนนั่งถิ่นเฮาวะเพื่อน
ว้าย ไป ไปนั่ง
เฮ้ย ซึ่งเป็นบ้านเหรอวะ
บ่รู้
วะ สงสัยสิมาหาเรื่อง
ว้าย เปิดเพลงดังแท้
ยากหยังนำ เพลงก็เพลงเปิดแหม
เนาะ
ใจเย็นหมอ ใจเย็น ใจเย็นเด้อ
ไว้ คนบ่ไหวแล้วดิ
ใจเย็นนี่เพื่อน ใจเย็น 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 เขานั่งอยู่พวกเขา
เอาไปไหนวะ
ไม่ บ่ยอม
ว่าสิก็ได้คือกันเด้
ไม่เอาเลยบ่เฮา
เอาเว้ย ได้คือกันเด้
มึงว่าบักใดสิชนะวะ
กูว่าบักเสื้อดำ 300
กูบักเหลืองไป 500
มึงมีเงินติ เอา
มึงว่าไผสิชนะวะ
กูว่าบักเสื้อดำ
กูว่าบ่มีไผชนะ ยังบ่ตีกันอยู่
โอ้ย จังได๋
ตัวสิพอหรือตัวสิจบกับเฮา
โอ้ย แล้วแต่เรื่องเบิดเด้
โอ้ย เฮาบ่ยอมเด้
บ่ยอม บ่ยอมคือกันเด้เฮา
โอ้ย เอาเลยบ่เฮา
เอา เอา เอาได้ล่ะ
มาแม่
มา มา
มา
มา
มันสิตีกันยามใดวะ
จัก
เนาะ
โอ้ย
เอาจังได๋
จังได๋ได้
เฮาว่าเฮาพอกันบ่เฮา
ว่ากับบ่ เฮามีห้างไว้คือกัน
บ่
เออ
ไปเฮา
ไปกินเหล้านำกัน
ไป ไปสู่เฮา กินเหล้า
สู้กันแล้วแหละ
เออ
บ่
ไปเฮา กินเหล้า เออ ร้านเก่า
ร้านเก่า
บ่โต
เอ้า
เพราะว่ายังคือหมู่
เอาไม่
แม่งหนาวโคตรจี้เลยแม่งนี่
บ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกันเยอะครับ รายการเฮ็ดหยังกะเฮ็ดครับ กับผมโตครับ อิหยังเกาะ
<laughs> กูสิลงไปเอาเกิบ
เพื่อ ผมคือบ่แนะนำตัว